เจ้าอันยังสี
สวัสดีครับสาวบนะ
ยากอยู่บ่ยากอยู่บ่
กำลังว่างพอดี
ค่ะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำไปจ้า
นั่นตัว บ่ทันได้เกี่ยวถารถอยู่นี่นะรถอ้อมข้างอ้อมแอวอยู่ข้างบ่เห็นลงมาจักเทื่อ
เอา โอ้ยหนอมาเป็นเขาล่มเป็นลาวแล้วติล้มกะแฮง
ยังไงตัว ลมคักลมคักลมแน่
หนาวแล้วเด้บาดนี้
หนาวแล้ว
รักษาสุขภาพงวดนี้สัญจรเด้
ยังว่าตัวสัญจรคักเหนียวง่วนนี่ก็ได้เฮ็ดจังได
เอาก็ให้ล็อกมาถือของเฮานี่ล่ะบ่เป็นหยังดอกเฮาก็นำไปเป็นแนวทางเนาะสำหรับตัวเลขก็ได้
ครับครับ
แต่ว่าเลขดับ
สัญจรก็
ดับอยู่เนาะ
ใช้ก่อน
เลขดับล่างน่ะอยู่ ดับอยู่จ้าประหยัดต้นทุนเอาบ่เป็นหยังเฮาก็ตามตอนนั่นล่ะสูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุดเนาะออเนาะ
ครับครับครับ ครับ
เอามาฝากมาตอนคือเก่างวดนี้มื้อนี้เฮาสิได้ปล่อยเลขบ่นี่
ปล่อยตัว
ปล่อยคือเก่าแล้วเนาะเฮาอย่าแต่กักไว้เถอะ
ครับ ครับคำนวณคำนวณไว้หนึ่งวันแล้ว
แนวทาง จ้าเอามาปล่อยต่องวดนี่ล่ะเฮาค่อยว่ากัน
ครับครับครับ
จ้าจ้าในงวดวันที่หนึ่งธันวาสิสิ้นปีแล้วเด้บาทนี่
หนึ่งพันว่าเนาะสาวบ้านนา
จ้า ค่ะ
เฮ็ดจังไหน เฮ็ดที่อยู่ไกลอยู่ไกลก็เฮ็ดจังไหนล่ะเลขมันก็คำนวณก็ ลงให้ไปตาม คำนวณได้ตามสูตรนั่นแหละ
จ้า
คือ บัดนี้เอาสองสูตรเข้ามาร่วมกันแล้วมา วิเคราะห์มา จับเอา เลยละบัดนี้
จ้า
เลขเด่นเนาะตาบัดนะ
ค่ะ
เลขเด่นก็ เด่นก็ห้าเก้า
ห้าเก้า
หกศูนย์
หกศูนย์
เลขวิ่งก็ห้ากับเก้าเด้อ
เลขวิ่งห้ากับเก้าจ้า
ครับครับครับเลขวิ่งห้ากับเก้า จับคู่ให้ก็ ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าเก้า
ห้าเก้า
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
สี่เก้า
สี่เก้า
สี่หก
สี่หก
หกเก้า
หกเก้า
แล้วก็ห้าห้า
ห้าห้า
ครับ มีจำนี้แหละจับไว้ให้ซ้ำเก้านั่นแหละ
เจ็ดหางคือเก่าเนาะ
ครับครับครับ
โอ้หาหานี่มักอยู่เด้ใจมักอยู่เด้นี่ จอบบึง อันมีสามตัวบ่ค่ะ
เอา พิจารณาเอาสามตัวจับไว้ก็ หกสามศูนย์
หกสามศูนย์
เจ็ดสี่ศูนย์
เจ็ดสี่ศูนย์
สี่หนึ่งแปด
สี่หนึ่งแปด
อีกจุดหนึ่งก็ศูนย์หกเก้า
ศูนย์หกเก้า
ครับมีสี่จุดสำนี้ล่ะให้ เอฟ ซี ไปพิจารณาเบิ่งเอาเด้อมักคู่ใดคู่หนึ่ง
จ้า
ก็ให้ เรียกเอาจับเอา
ค่ะ
คือก็ คำนวณไปตามสูตรนั่นละ
อืม
มันหลุดมาแล้วสองสามงวด
จ้า
เอาเบิ่งงวดนี่เที่ยมันเขา ถ้ามักคู่ใดคู่หนึ่งก็เอาโลด
จ้า เลขในตารางเขามีบ่ค่ะอ๋อ
มีตัว
จ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อน ใส่นอเอาไว้ใส่นอ สองสาม
หนึ่งสองสามแถวด้านบน
ครับ แล้วก็ สี่อยู่ นี่แหละ
ใต้ จ้าสี่อยู่ใต้เลขสอง
ครับห้ากับหกอยู่ข้างล่าง
ห้ากับหกอยู่ล่างจ้า
คืออ๋อจับเอาสูตรหนึ่งเลขเก้ามาเป็นเลขวิ่งห้ากับเก้า
จ้า
นี่แหละ
อืม จอบเบิ้ง
ครับครับครับ
อันดับล่างตรงๆเขามีบ่อองวดนี้
อันใดก่อน
ดับล่างตรงๆเก้าหางแม่จ้าเลขดับเขาเก้าหางมันดับอยู่
มีตัว ครับครับ
จ้า
ดับลงตรงสงเด้อสาวบ้านนา
จ้า
อันสาวบ้านนาสิไปเรียนไปหยังกับเอาเลขดับมาเบิ่งตะกอน
จ้า
ก็ได้
สำหรับเลขล่างเนาะดับตรงๆเนาะเก้าหางเนาะ
ครับสำหรับ เลขล่างเฮานี่แหละคือมันดับตรงๆเลย
จ้า
บ่เกี่ยวกับตัวกลับตัวหยัง
ค่ะ
อัดจดไว้เด้อ
ค่ะ
มีสองเจ็ด
สองเจ็ด
อย่างนี้บอสองเจ็ด
จ้าสองเจ็ด
สามศูนย์
สามศูนย์
สี่สาม
สี่สาม
ห้าหก
ห้าหก
หกเก้า
หกเก้า
เจ็ดสองคือกลับไว้ตรงนี้
เจ็ดสอง จ้า
ครับเจ็ดเจ็ดสอง แปดห้า
แปดห้า
เก้าแปด
เก้าแปด
ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
ครับนี่ คำนี้แหละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าชุดนี่แหละ
จ้าคือดับตรงๆเนาะดับล่างตรงๆตัวตัวกลับสามารถมาได้คือดับตารางเนาะอ๋อ
ครับ ดับตารางโตกลับมาได้
จ้าคือดับอยู่ทุกงวดตั้งแต่ออปล่อยมานี่ดับอยู่ทุกงวดเบิ่งได้เลยว่าดับล่างตรงๆนี่ดับทุกงวดประหยัดต้นทุน
ครับ จับตรงๆเลยบ่เกี่ยวกับบนบนออกได้โตกลับออกได้
จ้า ค่ะ
ครับแต่ว่ากลับไว้ให้ก็คือ
อืม
เขา เขากลับมาก็คือมีสองเจ็ดกับเจ็ดสองนี่แหละ
จ้า
สอง
อืม กับประหยัดต้นทุนเนาะ เพราะว่าลดทุนได้ห้าบาทสิบบาทอยู่เดะล่ะเนาะค่ะ
ครับครับครับคือ
อืม
สิเล่นก็เล่นไปสามสี่ไปจังซั่นก็ คือสมมติว่ามันโตกลับมันน่ะนะ
จ้า
คือจับโตตัวตรงเลย
อืม จ้า กะฟังให้เข้าใจเนาะ มีเลขตัวที่น่าลงทุนกับอีกชุดดับเนาะค่ะ ที่ในคลิปนี้เขาเว้าสู่ฟังเนาะ
ครับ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 
อืมสำหรับตัวเลขก็เป็นแนวทางคือเก่าเป็นสูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุดเนาะออเนาะ
ครับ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 
จ้าแห่งเต้าหวยสัญจรก็ให้ล็อกถือเขาเด้อออเด้อ
จังหวะก็ให้ล็อกถึงแน่เด้อ
คิด ค่ะ คิดนำอยู่เด้
ให้เขา ครับครับ
อืม คิดนำอยู่หวยสัญจรนี่จ้าเอาก็ให้ได้เกี่ยวเขาเร็วๆเด้อออเด้อ
ครับ
จ้า
เอฟซีอยู่ไกลอยู่ไกลก็ขอให้พิจารณาเอา พิจารณาเบิ่งเด้องวดนี้ก็ได้
จ้า
ถ้ามักคู่ใดคู่หนึ่งที่ออจับไว้ให้นี่ก็ เอาไปลงทุนเลย
พิจารณาเบิ่งเนาะตามแนวทาง
ครับครับครับ
จ้า จ้า เอาจ่อมือจ่อเว้นค่ะแม่นจังใดก็เว้าสู่ฟังอีกเด้อ
ใคร อยู่ไกลก็ขอให้ เอฟ ซี จงโชคดี
จ้า
คือเก่านั่นเด้อพร้อมกับสาวบ้านนาก็ได้งวดนี้ต้อนรับปีใหม่พร้อม
ค่ะ จ้า ค่ะ เอาดูแลสุขภาพจ้าออบ่รบกวนเวลาค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า
ครับครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะหวัดดีจ้า จ้า